สวัสดีครับผมวันนี้เดี๋ยวพามาชมรถข่าวไหมนะครับตัวนี้เป็น Ford Focus ตัวใหญ่อ่านะครับผมแต่ราคาเปิดเบาๆแน่นอนมาดูกันนะครับผมตัวนี้เป็นตัวเครื่อง สองจุดศูนย์ นะครับผม Ford Focus ตัว E Sport ด้านนอกก็จะมาพร้อมอ่าแม็กเดิมโรงงานนะครับผมแม็กเดิมโรงงานครอบสิบเจ็ดนะครับตัวนี้ภายนอกที่ภายนอกก็สวยงามครับมาดูกันครับผมด้านหลัง อ่า ด้านหลังห้องเก็บสัมภาระกว้างขวางมาครับตัวนี้ห้องเก็บสัมภาระกว้างขวางน็อตด้านหลังไม่มีขยับครับผมยางอะไรอยู่ครบนะครับผมยางอะไรอะไรอยู่ครบหมดนะครับอ่าสวยงามเลยด้านใน เดี๋ยวไปชมด้านในนะครับผม ครับผมมาดูด้านในนะครับตัวนี้พิเศษนะครับผม มีสลูปไล่ไม้ด้วยนะครับตัวนี้อ่ามีสลูปไม้ด้วยอ๋อเดี๋ยวเราต้องสตาร์ทเครื่องก่อนลืม นี่ มีสลูปไล่ไม้ด้วยนะครับผม รอข้อขึ้นด้านบนได้เลยนะครับผมเพลงเพราะ นี่ แอร์ไหลเย็นฉ่ำนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับผมฝากระโปรงจะอยู่ทางอ่าด้านซ้ายครับฝั่งคนขับนะครับที่เปิดฝากระโปรงเดี๋ยวเราไปดู ภายในก็ตัวนี้ก็ มี cruise control มีฟังก์ชันไรลูกเล่นไรเยอะแยะครับผมกับราคาเบาๆตัวนี้เดี๋ยวไปดูกัน ดูด้านหน้าห้องเครื่องกันสักนิดนะครับผม อ่ามาดูที่หน้าห้องเครื่องกันนะครับตัวนี้ หน้าห้องเครื่องก็ว่างมาเต็มๆเป็นตัวอ่า สองจุดศูนย์ นะครับอย่างที่บอกตัวนี้ สองจุดศูนย์ ด้านหน้าก็น็อตไม่มีขยับเลยนะครับตัวนี้อ่าเป็นปี สองพันสิบสาม Ford Focus ตัวเครื่อง สองจุดศูนย์ ตัว E Sport ตัวนี้ ราคาเปิดแค่ สองแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น สองแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับผมได้รถตัวใหญ่ไปแบบนี้เซ็นเซอร์ถอยรอบคันเลยนะครับตัวนี้ สองแสนห้าหมื่น บาทพ้นอยู่ สี่พัน นิดๆนะครับผม สี่พัน นิดๆลูกค้ามีประวัติอ่าฟรีดาวได้เลยลูกค้าไม่มีประวัติใช้นอกรถไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทครับหรือว่าฟรีดาวได้เข้ามาคุยกันได้ที่เต็นท์นะครับผมรถอยู่ที่เต็นท์นอบสาขาสองเลยนะครับสวัสดีครับผม